อยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทราย แม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลา หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา อ้ายบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบอลแขนเป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงมกเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง มงมงลูกลอยอย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆสเปคฝรั่ง